กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อ่ะครับมาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับมื้อนี้นะครับ อ่าทางแอดวิไลนะครับ เอฟ ซี ก็รอคอยกันหลายนะครับเลขดับบนพ่อกล้วยนะครับ เอาครับสำหรับเลขดับบนพ่อกล้วยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพ่อกล้วยได้ส่งมาให้แล้วนะครับ อ่าตัวเลขแนวทางชุด ดับบน อ่าทางแอดวิไลเช็คเบิ่งนะครับมีทั้งหมดนะครับยี่สิบเจ็ดชุดนะครับยี่สิบเจ็ดชุดนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาเลยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ อาจจะพาเขียนเลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับ อาพูดถึงเลขดับนะครับ เอฟ ซี อ่าพูดถึงเลขดับ อ่าพ่อกล้วยกับแอดวิไลกับเว้าอยู่ตลอดนะครับอ่าดับเป็นสูตรของใครของมัน อ่า เอฟ ซี ที่ อ่าได้เลขเด็ดเลขดังนักคำนวณสำนักต่างๆนะครับอ่าที่ได้ คำนวณได้เด็ดๆนะครับที่มาชนกันกับเลขดับพ่อกล้วย อ่าเลขความฝันแม่นๆผีไห้ผีหน้าบอกผีเจ้าป้าเจ้าเขาบอก อาซื้อได้เด้อครับเว้าอยู่ตลอดนะครับเรียงแนวทางเลขดับนะครับบ่ได้ห้ามซื้อ แล้วก็ทางแอดวิไลครับบอกตลอดนะครับ กองฉลากไม่มีเลขดับนะครับ กองฉลากว่ามีเลขดับเพราะกล้วยเฮ็ดขึ้นมานะครับก็เฮ็ดเพื่อ อ่าเป็นการนะครับ อ่าเป็นการทำสูตรของเจ้าของนะครับนักคำนวณนะครับบ่ว่าจะเป็นชุดเลขเกิด ชุดเลขดับนะครับต้องคำนวณนะครับ ในเมื่อคำนวณแล้วก็เอาลงมาฝากมาตอน เอฟ ซี นะครับ แล้วก็สิขอบอก เอฟ ซี นะครับย้อนไปแค่งวด เอาหนึ่งเมษายนพ่อกล้วยกระดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ่า เอฟ ซี ที่ติดตามประจำก็คือสิรู้ดีแล้วก็สิบหกเมษายนนะครับพ่อกล้วยกระดับอยู่ทั้งบนทั้งล่าง เอาสถิติจ่อๆนะครับ แล้วก็มางวดวันที่สองครับสองพฤษภาคมก็คือ ดับบ่อยู่นะครับดับไม่อยู่ อ่า แล้วก็ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา พ่อกล้วยดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็ อ่าสคริปต์ทางแอดวิไลก็โชว์ในอ่าชุดดับล่างไปแล้วนะครับ เอฟ ซี บางคลิปย้อนหลังได้อันนี้ก็ขอบอก เอฟ ซี นะครับ อันนี้เฮาก็เท่าความให้กันฟังแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดที่บ่มักบ่ชอบเลขดับนะครับเฮาก็ปล่อยผ่านนะครับเฮาก็ เบิ่งแต่ชุดเลขเกิดพ่อกล้วยก็ได้นะครับเพราะว่ามีชุดเลขเกิดอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับปล่อยให้คือกัน สำหรับชุดเลขเกิดนะครับ อันนี้คือบอกให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางเลขดับนะครับอ่าบ่ต้องว่าโอ้เห็นเลขดับแล้วเลยบ่ซื้ออ้าวบ่ต้องว่านะครับเพราะว่าแอดวิไลบอกชัดเจนอยู่ตลอดพ่อกล้วยก็บอกอยู่ตลอด อ่าตลอดเลยสำหรับเลขดับนะครับ ชนเลขเด่น เลขดังซื้อได้ไม่ได้ห้ามซื้อนะครับ อ่า ครับมาเบิ่งเตรียมเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เตรียมเขียนเลยเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ อ่าจะพาเขียนแล้วนะครับ มียี่สิบเจ็ดชุดนะครับอ่าใส่เวลาบ่โดนนะครับขอเวลานิดหนึ่งนะครับ อ่า เอฟ ซี ก็รอคอยกันหลายนะครับสำหรับชุดเลข ดับบนของพ่อกล้วยเพราะว่าดับล่างเข้าปล่อยไปแล้วนะครับ อ่าครับคู่แรกนะครับ เขียนตามไปเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ คู่แรกครับ อ่าศูนย์หนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์ ต่อไปครับห้า ห้าหก ต่อไปครับหกห้า เขียนตามเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปครับเจ็ดสี่ ต่อไปครับสี่เจ็ด เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเขียนตามเลย ต่อไปครับสามแปด ต่อไปครับ แปดสาม ต่อไปครับ หนึ่งสาม สามหนึ่ง เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ มียี่สิบเจ็ดชุดนะครับเขียนบโดนนะครับ ต่อไปครับหนึ่งแปด แปดหนึ่ง ต่อไปครับ สองเจ็ด เจ็ดสอง ต่อไปครับ สี่ห้า ต่อไป ห้าสี่ เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าสามหกครับ หกสาม เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด คุณพ่อคุณแม่ขึ้นสิพ่อเขียนท่านนะครับ ต่อไปครับเก้าเก้า คู่สุดท้ายครับคือ อ่า ขออภัยครับ เอฟ ซี อ่าศูนย์หนึ่งมีแล้วนะครับ อ่าศูนย์หนึ่งอยู่ข้างบนแอดวิไลลืม ศูนย์หนึ่งมีแล้ว อ่าโอเคครับเบิร์ดแล้วครับ เอฟ ซี อ่าเบิร์ดแล้วนะครับ อ่า หมดแล้วนะครับ อ่ามาเช็คเบิ่งใหม่ เดี๋ยวครับ เอฟ ซี ให้แอดวิไลเช็คอีกอ้าว น่าจะน่าจะเป็นยี่สิบหกชุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ้าว โอเคครับยี่สิบหกชุดครับคุณพ่อคุณแม่ แอดวิไลหลง พ่อกล้วยกับส่งมาผิดนะครับ เอฟ ซี อ้าว ครับมีศูนย์ หนึ่ง สองรอบอ่าโอเคครับ เป็นยี่สิบหกชุดครับเช็คเช็คละเอียดแล้วอ่ายี่สิบหกชุด อ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอแล้วก็คือจะเขียนตามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าสรุปแล้วมียี่สิบหกชุดนะครับ อ่าทางแอดวิไลกับผ้าเขียนแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็คือสิบ่ทวนตัวเลขนะครับรบกวนเวลา เอฟ ซี นะครับ เอาครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่รอคอยแนวทางของคุณพ่อเซียนเอเฮแล้วก็หลายๆสำนักนะครับยั่งหลายสำนักเดี๋ยวแอดวิไลจะทยอยปล่อยแนวทางให้ไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นดับบนของพ่อกล้วยนะครับหนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่ามักชอบนะครับเขาก็จังตามมามักปล่อยผ่านนะครับสำหรับชุดเหล็กดับนะครับ อ่าขอบอก เอฟ ซี เลยว่า นะครับดับเป็นแนวทางชนเลขเด่นเลขดังเลขความฝันแม่นๆ อ่าเลขผีไฮผีหน้าผีเขาบอกซื้อได้กองฉลากไม่มีเลขดับ เอาอยู่ดีมีแห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ